สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ได้นะเครื่องดื่มเย็นๆบนรถเลยค่ะ ชื่นใจมากๆ แล้วเราก็หิวข้าวกันแล้วก็จะสั่งเป็น่ส้มตำนะคะ
แซ บ ตำบัก
เป็นข้าวหมูทอดกระเทียมค่ะ แล้วจะมีกะเพราหมูสับนะคะไข่ดาวด้วยอร่อยมากๆเลยค่ะ
อ่อนนะ
จากนั้นเราก็จะแวะปั๊มต่อกันเลยค่ะ แวะปั๊มต่อก็
ทุเรียนกับเงาะกัน
หันมาเจอร้านขายทุเรียนกับเงาะค่ะ เราก็ได้แวะซื้อทุเรียนกับเงาะกันนะคะ ไปชมกันค่ะ
160
อันนี้100เดียว นี่เนื้อ100เดียวนี่ลูกนี้กำลังปอกนี่
เนื้อซื้อทิชชู่ให้นะไป
ลูกนี้230
ได้ปะ
อีหยัง
ซื้อทิชชู่ให้นะ
ขายเป็นโลบ่
โลอันนี้2 โล 3ลูกนี้กำลังแกะอยู่ในขวดหลาย
บ่
230 บาท คือเราซิมเมืองครับมันแตกไปซื้อไปอีก
บอกมันเลยดิ
3 โล 100
เนื้อสวยๆโอ้
โอ้น้ำ
ดูทุเรียน
บ่ได้เหลียวเบิ่ง
ไปซื้อยัง
ซื้อทิชชู่
บรู้วะ
หมอนพี่เชื่อผม
ฮะ
แหละ
เพราะดำมี
หืม
แกให้ได้ไหมแกให้พี่ได้พี่
ไม่จ้ะ อ่าแก
ไปเซเว่น
350
เอาลวดหน่วยอีกบ่สั่นถ้าเพิ่นบ่อันนี้เพิ่นบ่เอา
นี่อันนี้เอาไม่ใช่เข่งเจ้า
เอามาทั้งเบิร์ดแต่มันซีเข่งใช่
กี่บาทเย็ดบาทว่าขาย เอามันลงมาสุดไหม
3 โล 100
เอาอีกบ่
อืมตกสขาเป็นเนี่ย
อันนี้เด้ตัวเด็ก
ทำไงเนี่ย
อายาลิกลับมาคือ
กับเพิ่นไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายอันนี้
อ๋อ
สวยพี่ตัวนี้มัน
ถ่าย
ผมลงกล่องไม่ได้
ถ่ายปอกทุเรียน
หน่อยไปสวยจริง
อันนี้มันของอันนี้ก็เป็น
อะไรครับ
เงาะอีหยัง
สีทองตาดครับ
3 โล
ว่าไง
พวกคนดำๆมาคนดำ
แบบแต่
อันนี้เบิ่งอันนี้มันจักโลนะ
ชื่ออะไรเฮ้
อุไรวันพี่
อุไร
เออนั่นแหละเอาด้วยกันนั่นแหละ
สองเลยเด้อ
เคเดอร์
อ๋อน้อยๆน้อยๆนี่กระปอกเป็นบ่นี่
เก่งแค่วะ
<laughs>
นี่ว่ะ โรงเรียนมาท่านออกบ่ หาหาม มาโรงเรียนมาท่านออกเลย
ออกแล้วครับแต่ ช่วงอาทิตย์นี้แพงข่าวมา
อันนั้นเงาะไม่หยัง
เขาเอิ้นหยังข้อยก็บ่ฮู้เงาะ
บ่งามแต่ว่าแพง
สีทองบ่คือเขาเอิ้นเงาะหยัง
สีท้องตาดครับ
770จะสแกนหรือว่าจะจ่ายเงินสด
จ่ายเงินสด
2 โล
บ่เงาะติ มันก็โรงเรียนหัวมันก็เนื้อมันก็ฟู
เออเอาก็เอาสั่ง
สั่งรวมไหมครับพี่เรือแยก ยืนบนนี้
3 โลร้อย
เออ
ห้า
อันนี้มันเจ็ดเท่าไหร่นะอันนี้700เท่าไหร่นะหนู
เก้า
770
770 770
นี่ผู้ใดไปจอดนั่นจริงมั้งเจ๊
อ๋อ ผมไม่ตอนแรกจริงขับไปจอดไว้นะผมเลยไปจอด
จอดห้องไม่ไหม
เรื่องคิดเลขไปใส่ป่ะ
ไป
นี่เด้เครื่องคิดเลข
ไปก่อนเลย
<laughs>
เอาไปเอากุญแจไปจริงเลย เอากุญแจไปเปลี่ยน
เดี๋ยวทวงตังค์เนี่ย30
เดี๋ยวว่างก่อน โอ้จอดห้องไม่
945 บาท
เจ้ารถดิ
พาไปเลยไหมพี่ วางอยู่ใส่ป่ะ
เก่งแต่ว่าอีหนู
พวงกุญแจรถไปใส่ป่ะ
เอาไปเจอรถ
อันนี้เงาะสีทองตาดพี่สวยนะพี่เพิ่งมาเมื่อเช้าพี่
ชิมเลยพี่แกชิมเลยครับร่อนนี้
789
แต่ไหนแกบอก
อันเมื่อกี้จะบาทกินนะเมื่อกี้เมื่อกี้มัน
เนาะมันงามอยู่เลยเนาะมันงามเลยเนาะ
945สักครู่นะครับ
แป๊บ แมงวันอย่าลอยกินก่อนข่อย
อันนี้272
ไหนพี่เห็นตัวเล็กๆพี่ซิม
<laughs> แมงวันอย่าลอยกินก่อนข่อยแมงวัน
เอากิโลพี่ ไม่เอาสามอ๋อ
ก็รับคะแนน5เราเชื่อมั้ย
ก็ลานวายิน
อะ
สองหน่วยบอกคือเพิ่น
แมนจ้ะ
อันนี้
อันนี้แพ็คไปก่อนเลยก็ได้
อันนี้ปอกยังเนี่ยอันนี้มีอยู่นี่
อันนี้ยังบ่ปอก เดี๋ยวรอใส่แพ็คเดียวกัน
อันนี้แกะใส่ขายที่ลุงแกะหมดเลย
แมงวันก็อยากนำเฮาเนาะ
เออพี่มีเงาะ6 โลไป3 โลครับเป็น 1,300
นั่นเนี่ยนู่นนู่นนู่น
ห้าไว้
พี่ก็เอาเงาะ
เหมาทุเรียน ว่าสิเอาไอติมไอติมรถไอติมเราขับหนีล่ะ
ใช่
ไปแล้วรถไอติมไปแล้ว ทุเรียน